นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมาปิติสุขังเสติวิปัสสนีนะเจตสหาริยปเวทิเตธัมเม สัตตาลามติปันทิโตติ สาธโวดุราสปุริสะตังหลายอันเอากันมาคงควายกะตำบุญเอาเป็นที่จูหนุนฮือถึงสุขพ้นจากทุกข์ในสงสาร ฮือสำราญในจัดนี้และจัดนาจุงอดทานาฟังยังธรรมเทศนาอันนี้ดังกล่าวจีกิตนาไปนานี้เตอ อาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีวิเศษเหตุว่าเป็นวันออก15ค่ำพำว่าเป็นวันออกวาสามหาปวารณาแห่งภิกขุสังฆาตั้งหลายตามดังพระมุนี นายสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตเล่าเทศนาในอดีตปางก่อนเพื่อบอกฮือย้อนตั้งบุญ ต้านตั้งหลายใหญ่น้อยมีบ่น้อยนำนาได้มาฮือตานฮักษาศีลเมตตาภาวนาในอาวาสควงแก้วจำลาแล้วยังกิเลสบ่ฮือติดแปดตน ฮือเป็นภาละผลสืบกว้างนำเข้าสู่ตาตั้งเนรปานจาเลนะดูราสปุริสะตั้งหลายมี ใจหมายเข้าสู่ในห้องกูอารามด้วยใจบานชื่นสู้มานั่งอยู่ตัดกายวาจาและใจแห่งตนบ่ฮือติดแปดด้วยมาละมนตินฮือตั้งอยู่ในสุจริตธรรม อันจะประกอบด้วยกุศลจากเป็นภาละอานิสงส์แก่ตนในปัจจุบันอันนี้แลอนาคตอันจักมาไปหน้าตามดังพระกล่าวชี้เทศนา ว่าพโยจนะตั้งธรรมปันเป็นสองวิภาคคือปโยตนะคือพโยจนะตั้งธรรมมันเป็นโลกิยะคือว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอันหนึ่งคือ พโยจนะตังธรรมอันเป๋นไปด้วยกุศลา หื้อข้ามป๊นจากวัฏสงสาร หื้อเถิงเวียงนิพพานเป๋นตี้แล้ว ได้จื้อว่าบ่หลงข้องค้างอยู่ในโลกตังสอง นั้นแล พหูจนะศรัทธาหลวงหลาย ได้ขงขวายแต่งน้อมนำมายังวัตถุไตยตาน ได้มาฟังธรรมเตสนา ฮักษาศีลห้าแปด ก๋ำหนดกฎแขวดไว้กับต๋น ในดิถีวัน 8 ค่ำ จตุตสี 14 ค่ำ ปัณณารสี 15 ค่ำ พร่ำปูนปานเป๋นลำดับมา หากได้จื้อว่าบำเพ็งก๋องบุญอันใหญ่ หื้อเป๋นปัจจัยได้เถิงสุขตังในโลกนี้และปรโลกไปหน้า และเป๋นปฏิผลาหื้อเถิงเวียงนิพพาน เมืองแก้วเป๋นตี้แล้วสุขเกษมใจ๋ อันนึ่ง ก๋านหื้อตานฮักษาศีลเมตตาภาวนา และได้มาฟังธรรมเตสนาต๋ามกาลเวลา เป๋นหว่างเตื้อย่อมมีบาลาอานิสงส์อันใหญ่ แม้นอินตาพรหมคุดหากนับปารมัย ไอส่วนเตวบุตรเตวดาก็อนุโมทนาจมจื้นในอัน ยินดีในกุศลนาบุญอันต้านได้กระตำไว้นี้ ดังบาลีกาจีเตสนาในอรรถกถาสูตรว่า พญาอินตาต๋นกิ๋นส่องสวรรค์จั๊นฟ้าได้ไหว้หน้าสมาทานฮักษาศีลในวันอุโปสถายามนั้น ต๊าวจตุมมหาราชก็ฮับเอาอาชญาแห่งขุนอินตาเตวราช ต๊าวจึงหื้อเตวะอามาตย์เสนาหื้อเล็งลงมาลุ่มใต้ ต๋ามแจ่งใต้หนเหนือในโขงจุมปู ต๋ามบ้านนอกคอกนิคม แสวงหาแอ่วถามหายังปุคคละผู้ปฏิบัติยังปิตามารดาครูบาอาจ๋ารย์อุปัฏฐากฮักษาผู้เฒ่าผู้แก่ในตระกูลต๋น และได้ฮักษาศีลถือเอาแก้วตังสามประก๋าน ได้ปู๋จาด้วยดอกไม้กันทะของหอม ได้ฟังธรรมเตสนา ได้กวาดเผี้ยวข่วงแก้วตังสาม ได้กวาดเผี้ยววิหารและเจติยะ ก็ได้ฮู้ได้หันฝูงคน อันได้กระตำบุญฮักษาศีลปฏิบัติดีต่อป้อแม่ครูบาอาจาริยะแล้ว จึงนำเอาข่าวสารตังมวลฝูงนี้ไปกล่าวจี๊แก่เตวบุตรเตวดาตังหลาย อันผสมจุมนุมกั๋นในโรงธรรมสภา ฝูงเตวดามวลมากได้ฮู้ว่าคนฝูงใด ได้บำเพ็งตังบุญน้อยมาก เตวดาก็โตโสมนัสในใจ๋ว่าติ๊บก๋ายจักอันตรายสูญหาย ส่วนอสุรกายจักปริปูรณาเต๋มงาม ว่าอั้น เมื่อยามเตวดาตังหลายได้ฮู้ข่าวสารมาบอกว่าคนในเมืองมนุษย์จุมปูมีใจ๋มุตุขุนนา ได้หื้อฮักษาศีลเมตตาภาวนา เตวดาหลายมวลหมู่ก็เอากั๋นจื้นสู้จมบานว่าติ๊บก๋ายจักปริปูรณาเต๋มดังพระจันทร์เพ็ง ในวัน 14 ค่ำพร่ำปูนปาน อสุรกายตังหลายก็จักอันตรายบ่เสร็จหลอ ว่าอั้นก็มีแล ปุคคละผู้ได้บำเพ็งกองบุญมีอันหื้อตานฮักษาศีลได้เมตตาภาวนาและได้สูตรเฮียนได้จื้อประกอบด้วยสุจริตอันเป๋นผู้ประเสริฐล้ำเลิศดีหลี อันจักเป๋นของดีติดต๋ามต๋นไปตุ๊กภวชาติ แม่นได้ระนึกกึ๊ดเถิงวันยามใดก็จักมีความปีติยินดีอิ่มใจ๋ เป๋นปัจจัยหื้อได้เถิงสุขป๊นจากตุ๊กข์ตังมวล ตาสมาเหตุดังอั้นผู้มีผญาเปิงจ๋ำเริญตานฮักษาศีลภาวนาไปใจ๊ๆ ต๋ามดังพระเงาไท้สัพพัญญูต๋นเป๋นครูเกศแก้วเตสนาไว้แล้วเป๋นคาถาว่า ธัมมะปีติสุขังเสติ วิปัสสะเนนะเจตสา อริยปเวทิเต ธัมเม สัตตารามาติปัณฑิโตติ ผู้มีปัญญาฉลาดฮู้ประกอบด้วยปีติยินดี เตียรย่อมมีจิตใจ๋ผ่องแผ้วจักอยู่และไปก็เป๋นสุขทุกเมื่อ ก๋านอันยินดีในธรรมเตสนา อันพระอริยเจ้าต๋นดีตรัสไว้แล้วในกาละทุกเมื่อดังนี้ อัตถะอันนี้มักว่าปุคคละผู้มีผญาปัญญา ได้จ๋ำเริญต๋นอยู่ในภาวะแห่งต๋น คือว่าเสมอด้วยต๋น ได้จื้อว่าปัณฑิตะ มีผญาปัญญาความยินดีจมจื้นอยู่ละลื่น เรียกว่าปีติ ปุคคละฮักษาศีลความดี บ่ตกไปสู่ก๋องอันย่ำอันต่ำยอบ ได้จื้อว่าธรรมปีติยินดีและจื้นสู้อันเป๋นไปในก๋องธรรมอันชอบอันเกิดขึ้นในใจ๋ในอันตั้งต๋นอยู่ในธรรมอันนั้น ได้จื้อว่าธรรมปีติผู้มี ผญาปัญญาประกอบด้วยปีติในธรรมแล้ว เตียนย่อมมีใจ๋ผ่องแผ้วอยู่ตี้หนใดหรือจักไปหนใดก็เป๋นสุข และก๋านอันยินดีในธรรมเตสนาแห่งพระอริยเจ้าตรัสไว้แล้ว บ่ฮู้เบื่อหน่ายสักอัน ทุกเมื่อดีหลี ธรรมเตสนาอันนั้น ด้วยนัยยะอันนึ่งได้จื้อว่าเหตุ ได้จื้อว่าอินทรีย์ เหตุว่าเป๋นใหญ่ห้าประก๋านคือ สัทธินทรีย์ สัทธินทรีย์ ความหยั่งเจื้อ วิริยินทรีย์ ความอุตสาหะบำเพ็ง สตินทรีย์ ก๋านมีสติติดต๋นตั๋วทุกเมื่อ สมาธินทรีย์ ก๋านตั้งต๋นตั๋วหื้อมั่นคงดีนัก ปัญญินทรีย์ ก๋านฮ่ำเฮียนฮู้หลักแหลมต๋ามนัยยะคดีโลก คือได้แก่ผู้เป๋นเจ้าก๋านกระตำไฮ่นาไถสวน หรือเป๋นป้อก๊าแม่ก๊าวานิจก๊าขาย หรือว่าเป๋นข้าเต๊ากระตำก๋านแห่งพระเจ้าราชา ก็เปิงควรปฏิบัติต๋ามธรรมห้าประก๋านคือ ว่ามีศรัทธาหยั่งเจื้อต่อกิจก๋านอันต๋นได้กระตำอยู่นั้น หากเป๋นกิจก๋านมีประโยชนะอันมากนัก ต๋ามความปรารถนาใฝ่มักแห่งต๋น ก๋านบ่อดทนต่อความลำบาก ก๋านจักกระตำก๋านหรือว่ากระตำหยุดหย่อนเป๋นบ่อนเป๋นคราว ยามมีอุตสาหะกระตำจ๋นเสร็จเมี้ยนไขว้ ก๋านอันนั้นจึงได้สำเร็จบ่หลงลืมนั้นแล แม้นว่าบ่มีความตั้งใจ๋กระตำและอันจะกำได้ บ่ได้มีเจตนา แต่ก็จักผิดจากตำนองของธรรม กิจก๋านก็บ่อาจสำเร็จเสร็จได้ ก๋านเจื้อถือเอาหน้าตี้ก๋านงานเป๋นใหญ่แล้วเริ่มลงมือกระตำด้วยความหมั่น ด้วยวิริยะอุตสาหะ มีปัญญาเฉลียวฉลาดฉับพลันด้วยปัญญาแห่งต๋น เอาสมาธิฮู้ตันก๋านงานด้วยปัญญาของต๋น ตัสมา เหตุดังอั้น สัทธินทริยะ ความเจื้อเป๋นใหญ่ วิริยินทรียะ ความมั่นเป๋นใหญ่ สตินทรียะ ก๋านจ๋ำจื้อเป๋นใหญ่ สมาธินทรียะ ก๋านตั้งมั่นเป๋นใหญ่ ปัญญินทรียะ ก๋านฮู้ด้วยปัญญาเป๋นใหญ่ อริสะ อาศัยเป๋นปัจจัยสืบต่อกั๋นมา อุปมาดังเฮือนอันเป๋นตี้อยู่อาศัย มี ปัจจัยอาศัยเสาและคือแปรเขาล้อมกันอาศัยซึ่งกันไปมาสาธุจาแนศรัทธาน้อยใหญ่อันหุ่มฝ่ายสุขสามประการจงมีปัญญาญาณ ติดต่อพิจารณาในกิจการแห่งตนจักเป็นบาลผลเป็นตีแล้วจงมีความเชื่อในกิจการอันตนได้กระทำด้วยความอดด้วยจุดมุ่งหมายหื้อสำเร็จเป็นที่ตั้งจื้อจำการ จื้อจำกรรมอันตนกล่าวอันและกิจจะอันนั้นกระทำหื้อแต่เป็นสัจจังตั้งสติหื้อเป็นอารมณ์ อันหนึ่งอันเดียวเป็นที่แล้วจุงมีความเชื่อในกิจการอันตนได้กระทำด้วยความอดด้วยจุดมุ่งหมายหื้อสำเร็จเป็นที่ตั้งจื้อจำกรรมอันตนกล่าวและกิจจะอันตนกระทำหื้อแต่เป็นสัจจังตั้งสติหื้อเป็นอารมณ์อันหนึ่งอันเดียวในเมื่อตนกระทำกิจการด้วยปัญญาญาณเข้าใจในการงานอันนั้นก็จักปานด่วนสำเร็จอันได้ชื่อว่าเป็นไปในกติโลกแห่งธรรมตามดังเทศนามา อธิบายโดยอัฏฐะแจความพระพุทธเจ้าเทศนาว่าสงเคราะห์อินตังห้านี้ไว้ในโพธิปักขิยธรรมอันเป็นกรรม ฝ่ายแห่งปัญญาดังบาลีคาถาว่าปัจจิมาภิกขเวอินทรียานิ อินทรีนิวะภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายผู้มีความเชื่อต่อพญาปัญญาอันได้ตรัสปัญญาสัพพัญญู อันเจ้าประกอบด้วยวิจารณญาณวิจารณะเป็นผู้เสด็จไปด้วยดีและเป็นผู้รู้โลกอันแท้จริงเป็นผู้ฝึกหัดปุริสใจที่ควรหัดบ่มีนายสารถีใดยิ่งกว่าเป็นพระเบิกบานดังนี้เป็นต้นและยังเชื่อว่ากระทำดี เตียนย่อมได้ดีกระทำบาปให้เตียนย่อมได้รับกรรมอันถอยให้อันนี้ชื่อว่าอินทรียสัตตาอริยสาวกะตนปั๊มเป็นธรรมละเสียยัง อกุศลแล้วปั๊มเป็นธรรมให้กุศลเกิดขึ้นในตนอยู่รักษากุศลนั้นไว้ด้วยดีอันนี้ชื่อว่าอินทรียะคือวิริยะพระอริยสาวกะผู้มี สติอันรักษาไว้มั่นคงด้วยอันระลึกในกิจจะอันตนทำไว้หึงนานนั้นชื่อว่าอินทรียะคือมีสติ อินทริยะคือมีสติอริยสาวกะสงัดจากอารัมมณะและอยู่สงัดจากอกุศล อันเป็นข้าศึกแห่งสมาธิได้กระทำจิตให้มั่นดีนักชื่อว่าอินทริยะคือสมาธิอริยสาวกะผู้มี ผญาปัญญากำหนดอันเกิดและอันดับแห่งสังขารเป๋นต้น อินทริยะคือปัญญาผู้มีผญาเปิงฮู้ดังนี้เต๊อะ ผู้อันได้มาหื้อตาน ฮักษาศีลเมตตาภาวนา มีศรัทธายังเจื้อเป๋นปฐมก่อนหัวตี้แล้ว อาศัยความอุตสาหะจื้อจ๋ำ แล้วตั้งจิตใจ๋แสวงหาเหตุผลในธรรมอันตนได้ยินได้ฟังแล้วนั้น จึงปฏิบัติต๋าม จึงจักเกิดผละอานิสงส์แห่งตนบ่อย่าจ๊าแลนา สาธุจะนา ศรัทธาตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มเฒ่าได้เข้ามาสู่อารามปฏิบัติต๋ามธรรมเตสนา ได้บำเพ็งธรรมเมตตาตัดก๋ายวาจาและจิตใจ๋แห่งตน ตั้งแต่เมื่อวันเข้าวัสสาตราบเถิงมหาปวารณาออกวัสสา จึงได้จื้อว่าบำเพ็งกุศลบุญละไว้ตี้มีอานิสงส์กว้างขวางมากนักบ่อย่าจะแล อาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดีสลีสุภาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย อันเป๋นวันต๋นนายนำหมู่นำสัตว์ข้ามสู่เนรปาน เป๋นวันมหาปวารณา อันภิกขุสามเณรได้อยู่บำเพ็ญจ๋ำวัสสาครบไขว่ 3 เดือนปริปูรณะ ต่างต๋นก็ได้ปวารณาจ๋ำจ๋าต่อกั๋นในกล่าว อันกล่าวโอกาสเตือนกั๋นจักปฏิบัติต๋ามวินัยของแห่งพระพุทธเจ้า ศรัทธาเหล่าญิงจายมีใจ๋หมายในธรรมอันต๋นได้สนำจ๋ำมาแล้วในขวงแก้วสามประก๋าน จุ่งแป๋งใจ๋บาน จมจื้นอยู่ละลื่นหัดก๋ายวาจาใจ๋หื้ออยู่ในโอวาทแห่งพระพุทธเจ้า หากเตสนาไว้ละกรรมบาปใบ้หึกดำแล้วมากระตำต๋นหื้อเจ้ามันประกอบตังดี เอาต๋นหนีไก๋จากยังกรรมวิลาสวิปลาสบ่ดี จักนำวิถีจิตใจ๋แห่งต๋นไปเกิดจั๊นฟ้าสวรรค์แหล่งละวิมานอันเป๋นสถานอันประเสริฐสุขล้ำเลิศนักหนา คือเวียงนิพพานาเป๋นตี้แล้ว เป๋นเมืองแก้วสุขเกษมใจ๋บ่อย่าจ๊าแลนา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ อุตตะมัง ธัมมะมาจักขามหาสังฆัง ปะโพเทสิ อิเจตัง รัตนะตะยัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ กะตะปุญญัสสะ เจตัสสะ อันตรายาจะมาโหติ โสตถิ ภะวะตุ สัพพะทา ภะวันตุ สัพพะทา พระพุทธเจ้าเป๋นเก๊าเหง้าอรหันตา ได้ตรัสฮู้ธรรมอันอุดมเลิศแล้ว มีใจ๋ผ่องแผ้วกรุณาแก่ฝูงสัตตาน้อยใหญ่ มีเมตตากรุณาได้เตสนาธรรมหื้อหมู่สังฆามวลหมู่หื้อได้ฮู้จุต๋นจุพระองค์ อันนี้คือพระติไตรแก้วเจ้า ด้วยเตจะแห่งพระติไตรแก้วเจ้าสามประก๋าน ดังเตจะอำนาจแห่งกุศลขันธ์อันได้บำเพ็งมา อันได้บำเพ็งมาแผวสันตะฤดู ขอสัพพะสัตตาในโลก ขอฝูงอันตรายหลายโหดจุ่งหนีไก๋ สัพพะจังไรจุ่งหนีห่างแสนวา ไชยโสตถี ขอความสุขสำราญจุ่งมีแก่ต้านตังหลายตุ๊กเมื่อดีหลี นิฏฐิตัง ขียา อันกล่าวยังประวัติก๋านมหาปวารณาออกวัสสาก็บังคมสมเร็จเสด็จ